สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยนะคะก็จะมาเห่อของค่ะ ซึ่งของที่ปุ้ยจะมาเห่อในวันนี้นะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมค่ะ นั่นก็คือ MOD's Hair นั่นเองค่ะ MOD's Hair เนี่ยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเขามีชื่อเสียงในแง่ของการดูแลเส้นผมนะคะสำหรับการจัดแต่งทรงผมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดแต่งด้วยไดร์ร้อนนะคะ การม้วนผมนะคะ หรือว่าการหนีบผมไฟฟ้าค่ะ ซึ่งเราจะไม่ต้องกังวลนะคะว่าผมเราจะแห้งเสียนะคะ เพราะว่า MOD's Hair เนี่ยจะช่วยเราดูแลเส้นผมในทุกๆขั้นตอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดผมด้วยแชมพูนะคะ การบำรุงผมด้วย conditioner ค่ะ รวมถึงการมาสก์ผมให้มีความนุ่มชุ่มชื้นเป็นพิเศษด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นการบำรุงผมก่อนที่จะจัดแต่งทรงผมด้วยความร้อนนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูเนื้อของผลิตภัณฑ์กันค่ะ ตัวแรกคือแชมพูนะคะ ผลิตภัณฑ์ของ MOD's Hair Hot Care เซตนี้นะคะ จะผสมด้วย oil เข้มข้นนะคะ จะเห็นว่าถึงแม้จะเป็นแชมพูนะคะ เนื้อของมันก็ยังมีความ นุ่มนะคะ เหมือนครีมค่ะ ต่อไปก็เป็น conditioner นะคะ เนื้อของมันแบบว่าเข้มข้นมากเลยนะคะ เห็นไหม เป็นเนื้อครีมที่ค่อนข้างเข้มข้นนะคะ แล้วก็อยู่ตัวเลยนะคะ เวลาที่เราชโลมไว้ที่ผม ผมเราจะนุ่มมากๆ ก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นมาสก์นะคะ ตัวนี้เนื้อ เข้มข้นมาก เวลาใช้นะคะ ใช้ปริมาณเพียงน้อยนิดมากๆเลยนะคะ ตัวนี้แบบค่อนข้างที่จะเข้มข้นเลยนะคะ กลิ่นหอม MOD's Hair ตัวนี้แบบกลิ่นหอมมาก ชอบมาก แล้วที่แบบว่าล้างผมแล้วผมแบบหอมมากๆค่ะ ต่อไปก็เป็นตัวสุดท้ายนะคะ essence นะคะ เป็น lip oil นะคะนั้นปุ้ยก็จะมา test ให้ดูเลยนะคะ ปุ้ยใช้แค่นี้เท่านั้นนะคะ เนื้อของมันก็ เป็นเนื้อที่เหลวๆนุ่มๆนะคะ ก็ชโลมที่ผมเลย เราสามารถที่จะชโลมผมได้ตลอดเวลาทั้งวันเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเซ็ตผมไปแล้วนะคะ แล้วก็ชโลมตัวนี้นะคะทำให้ผมของเราเนี่ยกลับมานุ่มนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเซ็ตทรง ซ้ำอีกกี่รอบก็ได้ค่ะ หลังจากที่ทดลองใช้ Mod Hair แล้วนะคะ รู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยค่ะ ซึ่งตัวที่เป็นแชมพูนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำความสะอาดผมได้อย่างหมดจดเลยนะคะ แล้วก็ยังทิ้งความนุ่มชุ่มชื้นไว้ที่เส้นผมอยู่ไม่รู้สึกว่าผมแห้งเลยค่ะ ส่วนตัว conditioner นะคะ ปุ้ยทิ้งไว้ 5 นาทีนะคะ แล้วค่อยล้างออก ตอนที่ล้างออกเนี่ยรู้สึกว่าเป็นความประทับใจมากคือผมมีความนุ่มลื่นมากๆนะคะ เวลาที่ผมนุ่มเนี่ยรู้สึกประทับใจแบบผมไม่เคยนุ่มขนาดนี้มาก่อน เป็นอะไรที่เวลาที่เราผมนุ่มลื่นจะรู้สึกแบบมันมีความสุขอะอยากจะแบบสระผมอย่างเงี้ยเป็นนานๆแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงแต่จริงๆแล้ว Mod Hair เนี่ยจะล้างออกได้ง่ายด้วยนะคะ ซึ่งลดเวลาในการที่จะสระผมเองนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะสระผมเองทุกวันนะคะ ไม่ต้องไปร้านให้ร้านสระผมแล้วนะคะ ส่วนตัวมาสก์นะคะปุ้ยจะใช้แค่อาทิตย์ละครั้งนะคะปุ้ยชโลมไว้ที่ตรงปลายผมนะคะ เพื่อให้ผมถูกฟื้นฟูนะคะ จากการโดนความร้อนนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ปุ้ยประทับใจมากนะคะนั่นก็คือ Leave On Essence ตัวนี้นั่นเองค่ะ ตัว Leave On Essence ตัวนี้นะคะ ปุ้ยจะชโลมทิ้งไว้นะคะ ตอนที่ผมหมาดๆนะคะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งจนผมเกือบแห้งนะคะ ปุ้ยก็จะไปไดร์ผมนะคะ ให้แห้ง แล้วปุ้ยก็จะนอนนะคะพอตื่นมารู้สึกเลยว่าผมเนี่ยนุ่มลื่นมากๆนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะเลยนะคะพออาบน้ำเสร็จปุ๊บปุ้ยก็จะมาเซ็ตผมด้วยแกนม้วนผมไฟฟ้านะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ประทับใจมากๆที่ตัวนี้ทำให้ปุ้ยนะคะนั่นก็คือม้วนผมได้ในเวลาที่รวดเร็วมากขึ้นนะคะ ประทับใจสุดๆนั่นก็คือตัวเนี้ยทำให้เราสามารถที่จะเซ็ตลอนผมนะคะ ที่เป็นลอนเด้งๆอย่างเงี้ย อยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้มูสหรือว่าสเปรย์แต่งผมใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ Essence ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นเลยล่ะค่ะ Love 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 ตัวนี้มากๆ และนี่นะคะคือทั้งหมดของของที่ปุ้ยกำลังประทับใจอยู่ในตอนนี้นะคะ แล้วก็หลงรักมากๆนะคะ แล้วก็อยากจะมาแชร์ให้สาวๆเนี่ยนะคะ ใครที่เคยมีประสบปัญหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเซ็ตผมนะคะ หรือว่าสภาพเส้นผมแห้งเสียจากการที่เราเซ็ตผมด้วยความร้อนมากๆนะคะปุ้ยอยากให้ทุกคนลองใช้เจ้า Mod Hair ดูนะคะ ก็รับรองเลยว่าทุกคนเนี่ยจะสนุกสนานนะคะกับการเซ็ตผมนะคะ การจัดแต่งทรงผมในตอนเช้าทุกๆวันค่ะแล้วก็ก่อนที่จะ bye bye กันไปนะคะปุ้ยจะบอกว่าข่าวดีก็คือเจ้า Mod Hair ตัวนี้นะคะนำเข้ามาที่ประเทศไทยแล้วตอนนี้วางขายอยู่ที่วัตสันนะคะ แล้วก็ราคาของเจ้า Mod Hair แต่ละตัวนี้นะคะ ไม่ได้แพงเลยนะคะ ถ้าเทียบกับคุณภาพของเจ้า Mod Hair นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะอยู่ที่ราคาประมาณ 300-400 เท่านั้นเองค่ะ นี่ไม่ได้ส่งเสริมให้ใช้ของนอกนะคะ แต่ว่ายุให้ใช้ของดีค่ะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ คราวหน้ามาเราดูกันว่าจะมารีวิวหรือว่าเหอะอะไรให้ดูกันอีกค่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะ